ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า วงการมวยปล้ำต้องสั่นสะเทือน เมื่อวินส์แม็กมาฮอน เจ้าของ WWE กล้าที่จะออกมาพูดความจริงที่ไม่มีใครเคยกล้าพูดมาก่อน มวยปล้ำไม่ใช่กีฬา แต่มันคือการแสดง ทุกคนคิดว่านี่คือการฆ่าตัวตายทางธุรกิจชัดๆ เพราะใครมันจะอยากดูกีฬาที่ยอมรับว่าตัวเองปลอม แต่กลับกลายเป็นว่าการพูดความจริงในครั้งนั้น คือจุดเริ่มต้นของอาณาจักรความบันเทิงที่มีมูลค่ากว่า สองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบัน และล่าสุดนี้เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า WWE ก็ทำให้วงการต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง ด้วยการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ ทำดีลมูลค่ามหาศาลกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐกับ Netflix ด้วยการย้าย Monday Night Raw รายการที่เป็นตำนานออกจากทีวีแบบดั้งเดิมครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี Oops Insight จะมาเล่าให้คุณฟังว่าทำไมธุรกิจที่สร้างความสำเร็จจากการแกล้งต่อสู้ ถึงกลายเป็นดีลยักษ์ที่ Netflix กล้าทุ่มเงินมหาศาล
Oops Insight เบื้องลึกชวน Oops ที่ไม่อยากอุบไว้คนเดียว
ถ้าคุณเป็นเด็กยุค เก้าสิบ คุณอาจจะจำภาพตัวเองตอนนั่งหน้าจอทีวีได้ ภาพ The Rock กำลังวิ่งเด้งเชือก เพื่อเตรียมซัดท่าไม้ตายประจำตัวอย่าง The People's Elbow ใส่คู่ต่อสู้ที่มาพร้อมกับเสียงตะโกนลั่นของพิธีกรที่สุดเร้าอารมณ์ เคล้าไปกับเสียงเชียร์อันกึกก้องของคนดู เชื่อหรือไม่ว่าในยุคนั้นมีเด็กๆหลายคน รวมถึงผู้ใหญ่บางส่วนที่เชื่ออย่างสุดหัวใจว่านี่คือการต่อสู้จริงๆ พวกเขาลุ้น พวกเขาเชียร์ พวกเขาโกรธเมื่อฮีโร่ของตัวเองแพ้และฉลองชัยเมื่อวายร้ายพ่ายแพ้ แม้ทุกวันนี้ทุกคนจะรู้แล้วว่ามวยปล้ำเป็นการแสดง แต่เสน่ห์ของ WWE กลับยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีก เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในยุคแรก ที่มวยปล้ำเริ่มต้นจากการเป็นกีฬาจริงๆ นักมวยปล้ำก็คือนักต่อสู้ที่แข่งขันกันจริงๆ แต่ปัญหาของการต่อสู้จริงๆ คือ มันมักจะยืดเยื้อและดูไม่น่าตื่นเต้น และนี่เลยเป็นที่มาของการปรับบทในวงการมวยปล้ำ พวกเขาเริ่มสร้างฉากการต่อสู้ที่กระชับ เร้าใจและดราม่ามากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นไม่เพียงแต่จะช่วยให้คนดูมีความรู้สึกร่วมและสนุกมากยิ่งขึ้น แต่ยังช่วยให้นักมวยปล้ำมีเวลาฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ และการเดินสายขึ้นแสดงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเบื้องหลังความสำเร็จของการปรับบทครั้งนี้ ก็มาจากฝีมือการรังสรรค์บทโดยนักเขียนมากกว่า ยี่สิบ คนจากหลากหลายแขนง ทั้งจากละครเวที ละครโทรทัศน์ รายการทีวี ภาพยนตร์ รวมถึงอดีตนักมวยปล้ำที่ร่วมกันทำงานเพื่อสร้างเรื่องราวสุดกินใจ และนำไปสู่การเชื่อมโยงการต่อสู้บนสังเวียน พวกเขามีระบบที่เรียกว่า booker หรือทีมงานผู้ควบคุมการแสดง ที่เป็นผู้ตัดสินว่าใครจะชนะหรือแพ้ในแต่ละแมตช์ โดยพิจารณาจากแนวทางของเรื่องราวในระยะยาว รวมถึงความนิยมของนักมวยปล้ำและการตอบรับจากแฟนๆ และถึงแม้ว่าผลการแข่งขันจะถูกกำหนดไว้แล้ว แต่นักมวยปล้ำก็ต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อให้การแสดงออกมาสมจริงมากที่สุด การจับจังหวะ ความแม่นยำ และความไว้วางใจกันระหว่างต่อสู้ ซึ่งนั่นทำให้การเล่าเรื่องคือหัวใจสำคัญของมวยปล้ำ บทบาทของนักมวยปล้ำแต่ละคนมักจะถูกผูกเข้ากับพล็อตที่สร้างอารมณ์ร่วม ไม่ว่าจะเป็นความรัก การแก้แค้น หรือมิตรภาพ การแข่งขันในสนามไม่ได้เป็นเพียงแค่การต่อสู้ แต่ยังเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวที่ลึกซึ้ง ซึ่งนั่นก็ทำให้กระแสการตอบรับของมวยปล้ำในช่วงยุค แปดสิบ บูมมามากๆ แต่สถานะของมวยปล้ำในฐานะกีฬาที่แท้จริง แต่สถานะของมวยปล้ำในฐานะกีฬาที่แท้จริง ก็ยังคงเป็นประเด็นที่คลุมเครือ เพราะยังมีผู้ชมบางส่วนที่เชื่อว่ามวยปล้ำนั้นเป็นกีฬาจริงๆ จนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เมื่อวินส์แม็กมาฮอนเจ้าพ่อ WWE ทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ นั่นคือการออกมายอมรับต่อหน้าสาธารณชนว่า มวยปล้ำไม่ใช่กีฬา แต่เป็นการแสดงเพื่อความบันเทิง ซึ่งสาเหตุหลักที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียม การออกใบอนุญาตด้านกีฬาในรัฐนิวเจอร์ซีย์ และถึงแม้ว่านั่นจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เขาออกมายอมรับความจริง แต่นั่นกลับทำให้ WWE ได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองไปเป็นบริษัท sport entertainment อย่างเต็มตัว ถ้าเราลองมาดูตัวเลขทางธุรกิจของวงการมวยปล้ำก็จะพบข้อมูลที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง WWE สามารถทำผลประกอบการได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยรายได้รวมของบริษัทที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และดีดขึ้นสูงถึง สองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสาม และมีการคาดการณ์ว่าจะสามารถเติบโตได้ถึง สองพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบเอ็ด แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าแค่ตัวเลขนั้น คือพวกเขามีโมเดลในการสร้างรายได้อย่างไร ให้แตะได้ถึงหลักพันล้าน สาเหตุหลักก็คงจะมาจากการที่พวกเขาไม่ได้พึ่งแค่รายได้จากการขายตั๋วชมมวยปล้ำ แต่สร้างระบบนิเวศทางธุรกิจที่น่าทึ่ง อย่างแรกเลยคือ อย่างแรกเลยคือ พวกเขาทำให้นักมวยปล้ำกลายเป็นซูเปอร์สตาร์และ brand ambassador ไปในตัว เมื่อคนดูติดตามนักมวยปล้ำคนไหน พวกเขาก็จะพร้อมซื้อทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า action figure หรือวิดีโอเกม การออกสินค้าแบบ Limited Edition ยิ่งช่วยให้กระตุ้นให้แฟนๆ ต้องรีบซื้อ ซึ่งอีกหนึ่งความชาญฉลาดของพวกเขาในการทำธุรกิจนี้ก็คือ การส่งนักมวยปล้ำข้ามสู่วงการบันเทิงอื่นๆ อย่างเช่นที่เราเคยเห็น The Rock ผันตัวจากนักมวยปล้ำไปเป็นดาราฮอลลีวูด เล่นภาพยนตร์ชื่อดังมากมาย ซึ่งการทำแบบนี้มันไม่ใช่เป็นแค่การสร้างรายได้เพิ่ม แต่ยังเป็นการขยายฐานแฟนคลับ และสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับวงการมวยปล้ำ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาสามารถเปลี่ยน live show ให้กลายเป็นมหกรรมระดับโลก WrestleMania ไม่ใช่แค่การแข่งขันมวยปล้ำ แต่เป็นเทศกาลบันเทิงขนาดใหญ่ที่ดึงดูดผู้ชมจากทั่วโลก กระตุ้นการท่องเที่ยวและสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจให้กับเมืองเจ้าภาพ ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่าทำไม Netflix ถึงกล้าทุ่มถึง ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อคว้า WWE มาไว้ในมือ แต่เบื้องหลังดีลยักษ์นี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่านั้น แบรนดอน รีก รองประธานฝ่ายซีรีส์สารคดีและกีฬาของ Netflix เล่าว่าการเจรจาครั้งนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก เพราะ WWE มีสัญญาลิขสิทธิ์กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลก ซึ่งนั่นทำให้นิกคานประธาน WWE ต้องใช้เวลาหลายเดือนในการเจรจาปรับสัญญาในหลายประเทศ เพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริง แล้วอะไรทำให้ Netflix มั่นใจได้ขนาดนั้น เท็ด ซารันดอส ซี อี โอ ของ Netflix มองว่า WWE ไม่ใช่แค่กีฬา แต่เป็น Sport Entertainment ที่เข้ากับ ดี เอ็น เอ ของ Netflix อย่างลงตัว จากความสำเร็จของ Formula One Drive to Survive ที่ไม่ได้แค่ถ่ายทอดการแข่งขันรถ แต่เล่าเรื่องราวชีวิต ความขัดแย้ง และดราม่าเบื้องหลังวงการ เอฟ วัน หรือ Quarterback ที่พาเราไปดูโลกของกีฬาอเมริกันฟุตบอลในมุมที่ไม่เคยเห็น WWE ก็เช่นกัน พวกเขาไม่ได้แค่จัดการแข่งขันมวยปล้ำ แต่สร้างอาณาจักรของตัวละคร เรื่องราว และอารมณ์ร่วมที่ทำให้คนดูติดตามมามากกว่า สามสิบ ปี แบรนดอน รีกยังเสริมอีกว่า WWE Law มีคุณค่าในแบบที่หาได้ยากในอุตสาหกรรม เพราะพวกเขาผลิตคอนเทนต์สดคุณภาพสูงกว่า ห้าสิบสอง สัปดาห์ต่อปี และที่สำคัญ พวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาเข้าใจโลกดิจิทัลเป็นอย่างดี ด้วยยอดวิวบน YouTube กว่า เก้าสิบ พันล้านวิว ซึ่งติดอันดับท็อป สิบ ของโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ และนั่นทำให้ด้วยฐานสมาชิกทั่วโลกกว่า สองร้อยแปดสิบสาม ล้านคนบน Netflix จะเป็นการเปิดโอกาสอย่างดีให้กับ WWE ได้เข้าถึงฐานผู้ชมในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายเดิมของ WWE อยู่แล้ว ที่ต้องการจะเข้าถึงผู้ชมรุ่นใหม่ ที่คุ้นเคยกับเทคโนโลยี และชื่นชอบความยืดหยุ่นของการสตรีมมิ่งมากกว่าการดูโทรทัศน์ตามตารางเวลาแบบเดิมๆ ดีลนี้จึงไม่ใช่แค่การย้ายรายการมวยปล้ำจากทีวีไปสู่สตรีมมิ่ง แต่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการคอนเทนต์เลยก็เป็นได้ และนี่อาจจะเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญเลยว่า WWE ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องมาตลอด สามสิบห้า ปี ตั้งแต่วันที่วินซ์แม็กมาฮอนกล้าพูดความจริงว่ามวยปล้ำนั้นคือความบันเทิง จนถึงวันที่ Netflix กล้าทุ่มเงินกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อคว้าพวกเขามาอยู่บนแพลตฟอร์ม และบางทีความร่วมมือของ Netflix กับ WWE อาจจะเป็นแม่แบบสำคัญสำหรับวงการกีฬาและความบันเทิงอื่นๆ ที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านเข้ามาสู่การไลฟ์สตรีมมากขึ้น เพราะในที่สุดแล้ว สิ่งที่ผู้ชมต้องการอาจจะไม่ใช่แค่การแข่งขันอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องราวที่พวกเขาจะสามารถจดจำได้ไปอีกนาน ถ้าจะต้องสรุปบทเรียนจากความสำเร็จของดีลยักษ์ในครั้งนี้ อย่างแรกเลยก็คงเป็นเรื่องที่ว่า ความจริงอาจไม่สำคัญเท่ากับการสร้างประสบการณ์ เมื่อ WWE ไม่ได้สูญเสียแฟนๆ จากการกล้ายอมรับว่ามวยปล้ำนั้นไม่ใช่กีฬาจริง แถมยังได้อิสระในการสร้างสรรค์เรื่องราวที่สนุกและน่าติดตามมากขึ้น จนสามารถสร้างรายได้มหาศาลและต่อยอดมาได้มากกว่า สามสิบ ปี สอง การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มักจะเริ่มจากการกล้าทำลายกรอบเดิมๆ จาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ สู่ WWE จากกีฬาสู่ความบันเทิง จากทีวีสู่การสตรีมมิ่ง ทุกก้าวของ WWE คือการกล้าทำลายกฎเก่า เพื่อสร้างกฎใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม สาม ในโลกดิจิทัล สิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดคือวัฒนธรรม WWE ไม่ได้แค่สร้างรายการบันเทิง แต่สร้างโลกทั้งใบที่มีภาษา วัฒนธรรม มีฮีโร่ มีผู้ร้าย มีเรื่องราวที่แฟนๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง จนกระทั่งสามารถเติบโตเป็นชุมชนที่มีพลังมากพอ ที่จะทำให้ Netflix ยอมทุ่มเงินมหาศาล และนี่อาจจะเป็นภาพสะท้อนของอนาคตที่กำลังจะมาถึง เมื่อความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณมีอะไร แต่อยู่ที่คุณจะสร้างประสบการณ์อะไรให้กับผู้ชม